สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆสมาชิก วันนี้นะคะก็มาเจอกันนะคะ เช่นเคยกับสาวอรนะคะเลขเด็ดกับแนวทางหวยฮานอยนะคะ มัดรวม 4 หน่วยนะคะ ในงวดของวันที่ 13 นะคะ เดือน 7 2567 นะคะ วันนี้น้องแอดก็มาแบ่งปันนะคะ ชุดสรุปโค้งสุดท้ายให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกัน ก่อนไปรับชมนะคะ ฝากกดติดตามทางช่องสาวอรเลขเด็ดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะคะ คิดคำนวณแนวทางตัวเลขมาแบ่งปันนะคะพี่ๆสำหรับท่านใดนะคะ สนใจอยากจะเข้ากลุ่มแนวทางฟรีนะคะ สามารถแอด ID Line มาได้นะคะ ID Line ON 977211 นะคะ เป็นกลุ่มแนวทางฟรีนะคะ หรือว่าท่านใดยังไม่มีที่เสี่ยงโชคนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะคะ ลองเข้าไปสอบถามดูได้นะคะ ท่านใดที่ดวงไม่เฮงไม่ปังลองสอบถามบ้านหลังนี้ดูได้นะคะ ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะคะสำหรับฮานอยนะคะ เมื่อวานนี้ท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ น้องแอดแสดงความยินดีด้วยนะคะ เมื่อวานนี้เม็ดเดียวของเราแตกนะคะ เมื่อวานนี้ในกลุ่มเจาะเน้นให้เลยนะคะสำหรับเมื่อวานนี้นะคะ แนวทางที่เข้าเมื่อวานนี้ให้เด่นที่ 732 นะคะ ตัวเด่นของเรามาทั้ง 3 ตัวนะคะ วิ่งรูดเม็ดเดียวที่ 7 นะคะ ส่วนเมื่อวานนี้ 2 เข้ามา 82 นะคะ แต่ตัวเจาะไม่มีนะคะ แล้วก็มาเจาะเข้านะคะ ตัวที่เจาะเข้าเมื่อวานนี้ เม็ดเดียวของเราแตกนะคะพี่ๆ เมื่อวานนี้ในกลุ่มน้องแอดเน้นให้เลยนะคะ 73 เม็ดเดียวนะคะ ก็ของเราเจาะเข้านะคะ 73 ส่วนในกลุ่มนะคะน้องแอดจะเน้นให้นะคะ แต่ในหน้าช่องก็จะเยอะหน่อยนะคะพี่ๆเนาะ ส่วนท่านใดอยากได้ตัวเน้นตัวเจาะสามารถเข้าไปรับในกลุ่มได้นะคะ เมื่อวานเด่น 7 กับ 3 มาคู่กันนะคะ วิ่งรูดฟันที่ 7 ก็มาเข้ารอบสุดท้ายนะคะนอย VIP นะคะ ตัวเน้นของเรานะคะ มาตรงๆเลยนะคะ แล้วก็ 7 ของเรามา 2 รอบนะคะ สายรูดวิ่งมาเข้ารอบพิเศษนะคะ พิเศษมา 07 นะคะ สายรูดวิ่ง 7 ของเรามา 2 หน่วยนะคะ แล้วก็ตัวเจาะเข้า 73 เน้นๆนะคะ เมื่อวานก็แสดงความยินดีกับพี่ๆทุกท่านนะคะ ท่านใดมีโชคลาภอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับน้องแอดด้วยนะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางของวันที่ 13 น้องแอดก็ฝากคำเตือนนะคะ แนวทางตัวเลขทุกตัวได้มาจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิด รับชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ชื่นชอบแล้วค่อยตามนะคะ เดี๋ยวมาติดตามกันนะคะพี่ๆเนาะ อย่าลืมนะคะได้ตัวดีตัวเด็ดไปแล้วนะคะแต่ไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะคะก็จะเจอบ้านแก้วไพฑูรย์ลองเข้าไปสอบถามดูได้นะคะวันนี้ให้เด่นที่9 5นะคะเด่นที่9 5แล้วก็1ส่วนท่านใดจะวิ่งรูดน้องแอดให้วิ่งรูด9นะคะสำหรับฮานอยวันนี้นะคะเน้นไปที่9 5เมื่อวานนี้91มา2รอบนะคะพี่ๆ96 93 47 90แล้วก็10 17นะคะพี่ๆตัวเด่นของเราวันนี้นะคะท่านใดชอบจดไว้แคปไว้นะคะ3ตัวเม็ดเดียววันนี้น้องแอดให้ไปนะคะ1 9 5เมื่อวานนี้นะคะลาวพัฒนาก็ปังๆเลยนะคะเมื่อวานนี้ก็มาในตัวเจาะตัวเน้นของเรานะคะ65แล้วก็วิ่งรุ่นที่9นะคะสำหรับหวยลาวนะคะสำหรับหวยฮานอยวันนี้ก็ขอให้ปังๆนะคะขอให้เม็ดเดียวแตกนะคะพี่ๆเนาะส่วนท่านใดจะสนใจนะคะอยากเข้ากลุ่มแนวทางอยากได้ตัวเน้นตัวเจาะอยากได้หวยหุ้นนะคะสามารถเข้าไปรับในกลุ่มได้นะคะ ID Line ON 977211นะคะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะคะเข้าไปแล้วก็ทักทายพูดคุยกันได้นะคะในกลุ่มก็มีสมาชิกตอนนี้นะคะก็เยอะอยู่นะคะพี่ๆเนาะท่านใดอยากได้ตัวเน้นตัวเจาะนะคะสำหรับโค้งสุดท้ายวันนี้ขอให้ปังๆรวยๆทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ